นี่ครับ skinhead ผมก็จะตัดทรง skinhead เบอร์อะไรดีครับ skinhead เอาลายไหม
ไม่เป็นไร
หรือไม่ต้อง จะตัด
กันแค่คิ้วให้มันเป็นขีดสองข้าง
กันแค่คิ้วสองเส้นใช่ไหม
แล้วก็กันหน้าให้มันออก
อ๋อกันหน้าให้เป็นเหลี่ยม
ประมาณนั้น
ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
โคตรส้มโคตรเซ่
วันนี้ช่างอ้อนจะตัดผมทรง skinhead ผมไม่ถามหรอกครับว่าเขามาแต่ไหนเพราะว่าเขาชอบให้ผมมาตัด
ไปอยู่แถวนี้
ใส่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
เบอร์ไหนล่ะเบอร์ไหนจะคิดว่ามันเสีย
เบอร์สอง
จะคิดว่าเบอร์ไหนมันเสีย
เอาเบอร์สองพอดี ถ้าเอาเบอร์หนึ่งมันจะสั้นไปไหม ดูนะวิธีตัด skinhead ใช้เบอร์หนึ่ง นี่ครับ skinhead อย่างนี้แหละครับตัดเบอร์สองนะครับนี่ หายเลย ให้ดูด้านหลัง ใช้เบอร์สองเป็นตัวตัด แล้วก็เอาเบอร์ 0.3 มากดลงต่ำสุด ลากด้านข้างอย่างนี้ นี่กดลงต่ำสุด แล้วก็เอาเบอร์ กันเขตกันขอบ มาทำแบบนี้ เอาเหลี่ยมหรือเอาโค้งตรงข้าง
เอาเหลี่ยม
เอาเหลี่ยมเนาะ ดูนะครับวิธีเขาเอาเหลี่ยมแล้วก็ตั้งฉากอย่างนี้ เขาบอกว่าเอาเหลี่ยม วางอย่างนี้ดึงลง วางอย่างนี้ปึ๊บ วางอย่างนี้มันก็เป็นเหลี่ยมแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็เอาโค้งตามหูเดี๋ยวเราเอามีดมาลากซ้ำอีกทีนึง ดูด้านหลังนะครับ หลังเขาก็เอาเหลี่ยมเราก็หาองศามันก่อน องศาคืออย่างนี้ปึ๊บ แล้วเราก็มาดูเหลี่ยมข้างหลัง อย่างนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นกันหาเหลี่ยมอย่างนี้ นี่เราทำให้ดูอย่างละเอียด ให้สังเกตเอานะครับว่า ด้านหน้าเนี่ยเราก็ดูอย่างนี้ดู นี่คิ้วนี่เอาสองเส้นเหมือนเดิมเนาะสองข้างเนาะ ดูนะครับวิธีการคิ้ว เอาสองเส้นแล้วก็ดูมุมนี้มุมนี้แล้วก็ลงมาให้มันได้ฉาก ก็ ดูมุมหามุม ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ดูมุม มุมนี้ลงมานี้มุมนี้ลงมานี้ แล้วเราก็เอามีดโกนมาอย่างนี้ ดึงฉากให้มันได้ฉาก ซ้ำกับรอยที่เราตั้งแนวใกล้ลายไว้เนี่ย ให้ได้ฉากพอดี เหลี่ยม ทรงนี้ skinhead เบอร์200คนก็ตัด100คนครับวัยรุ่นชอบมาก ถ้าใครอยู่ในตลาดอยู่ในเมืองอยู่ตรงไหนก็ได้ตัดทุกคนจะตัดเหมือนนี่หมด เวียดนามมดไผ่เบอร์บุญมาจากประเทศเขมรมาจากประเทศลาวก็ตัดหมดคำว่า skinhead คือตัดแบบเดียวกันนี่แหละ แต่อยู่ตรงที่ว่าเราจะกันเหลี่ยมหรือกันโค้งเท่านั้นแหละ ครับนี่อย่างคิ้วนี่เราก็ทำให้มันได้ฉากได้มุมได้องศาแล้วเราก็ตัดอย่างนี้ แถมให้นิดนึงให้มันดังให้มันเห็นชัดๆหน่อย อย่างนี้เนี่ย ฝั่งนี้ก็เช่นกันทำอย่างนี้ ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้วนด้วยนะครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ ให้ดูชัดๆเลยครับ
โอ้ย นี่ดูเฉยๆเลยนี่โอ้โหสวย
ให้ดูชัดๆใช้อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะแต่งให้ดูชัดๆเลย ให้ดูเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้ง ดูด้านหลัง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีนะครับยังไม่มีแฟนต้องการแฟนอย่างเร่งด่วนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ